นี่คือ สิบ ฟีเจอร์ที่คนทำ Power BI ควรรู้ครับหนึ่งคือเขาสามารถทำการนำข้อมูลเข้ามานะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลได้จากหลากหลายแหล่งมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง on cloud หรือว่า on prem เขามีเครื่องมือในการจัดเตรียมข้อมูลนะครับที่เรียกว่า อี ที แอล ด้วยเครื่องมือชื่อว่า Power Query ครับข้อ สาม ครับทุกคนรู้ไหมครับว่า Power BI ชอบข้อมูลซ้ำๆ keyword นี้สำคัญมากนะครับข้อที่ สี่ ครับเอ่อเขามี data set ที่เป็นพวก streaming นะครับที่จะทำให้ทุกคนสามารถทำสิ่งที่เรียกว่า real time analytics มาปุ๊บเปลี่ยนปั๊บ auto เลยครับข้อที่ ห้า ครับ สิ่งที่คนควรต้องแยกแยะได้คือ report ไม่ใช่ dashboard ฟีเจอร์ทั้ง สอง ตัวนี้แตกต่างกัน ถ้าอยากทำ analytics แบบ real time ต้องมาอยู่บน dashboard ครับ Power BI มีภาษานะครับ ซึ่งใน Power Query เขามีภาษาที่เรียกว่าภาษา M ครับ ข้อ เจ็ด ครับ ใน Semantics Model นะครับจะมีภาษาอีกภาษาหนึ่งที่เรียกว่าภาษา DAX นะครับซึ่งเป็นแนว function เขียนสูตรครับ ข้อ แปด ครับทุกคนรู้ไหมครับว่าฟิลเตอร์ใน Power BI นะครับมีด้วยกันถึง สี่ ระดับนะครับ This Visual This Page This File แล้วก็ View Through ครับ ข้อ เก้า ครับทุกคนสามารถทำให้ Power BI แสดงผลให้กับแต่ละคนใน report เดียวกันโชว์ไม่เหมือนกันได้เขาเรียกว่า low level security ข้อ สิบ ครับเขามีความสามารถในการตั้งเวลาได้เลยครับโอเคจำนวนทั้งหมด แปด ครั้งนะครับหรือว่าสูงสุดตาม license ที่ทุกคนมีครับนี่คือ สิบ ฟีเจอร์ที่คนใช้ Power BI ควรรู้ครับว่าฟีเจอร์ทุกคนได้ใช้ของเขาครบถ้วนหรือไม่เป็นอย่างไรบ้างครับ